สวัสดีค่ะ ดิฉันนางแต๋วลุนวงศ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 บ้านบึงนาจารตำบลศรีเทพ อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางศิราวรรณพันทอง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 5 บ้านศรีเทพน้อย ตำบลศรีเทพ อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ค่ะ หมู่ 6 บ้านบึงนาจารเป็นหมู่บ้านที่อยู่บริเวณ รอบเขาข้างนอกและอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะคะ ซึ่งหมู่บ้าน อยู่ใกล้เมืองท่องเที่ยวเมืองมรดกโลก เราอยากจะให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเยี่ยมชมในชุมชนเรานะคะ จึงได้มีแรงบันดาลใจ จากท่านอาจารย์แม่ ดร.กาญจนาเงารังสี ท่านมาจุดประกายให้คนในชุมชน อยากทำอะไรอยากให้คนเข้าไปเที่ยว เพราะนักท่องเที่ยวบางทีก็จะเข้าไปเที่ยวแต่ในอุทยานเขาข้างนอกก็จะกลับไปนะคะ เราก็อยากให้เข้าไปเที่ยวในหมู่บ้านเราบ้าง จึงเกิด แรงบันดาลใจในชุมชนให้ชุมชนคิดเองทำเองเพื่อจะ ยั่งยืนนะคะ ก็เกิด ความคิดในเรื่องของซอยสะอาด หมู่บ้านรวมใจ แล้วก็บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง 30 ชนิด โดยความคิดของชาวบ้านที่อยากจะทำนะคะ เพื่อจะดึงดูดให้ผู้คนที่ผ่านมาเข้าไปเยี่ยมชมบ้านเรานะคะ แล้วเราก็จะได้มีรายได้เกิดในชุมชนนะคะ
ค่ะ หลังจากที่เมืองโบราณศรีเทพได้ถูกประกาศขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเมื่อวันที่ 19 กันยายน ปีพ.ศ. 2566 ที่ผ่านมานะคะ เรานะคะทั้งสองหมู่บ้านนะคะ ก็จะเป็นชุมชนที่อยู่รอบอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะคะ ซึ่งในตรงจุดนี้นั้นนะคะ นักท่องเที่ยวก็ได้มาเที่ยวชมที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะคะ เขาคลังนอก เขาถมอลัดนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดหลักของการท่องเที่ยวนะคะของจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะ เราซึ่งถือว่าเป็นชุมชนโดยรอบนะคะ เราก็ได้มีการเตรียมในเรื่องของการพัฒนาชุมชน โดยการปรับเตรียมปรับภูมิทัศน์ในชุมชนของเรานะคะผลักดันให้คนในชุมชนได้เตรียมปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ อย่างน้อย 30 ชนิดขึ้นไป พร้อมหน้าบ้านหน้ามองนะคะ รวมไปถึงหมู่ 6 บ้านบึงนาจารนะคะ ก็ได้มีการจัดทำซอยสะอาดหมู่บ้านรวมใจนะคะ ซึ่งก็เพื่อที่จะเตรียมนะคะต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะ ในอนาคตเราก็มีความหวังว่าอยากจะได้เป็นการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะคะ
ซึ่งโครงการพวกนี้เป็นการระเบิดออกจากภายในในชุมชนนะคะ ซึ่งได้รับ ความร่วมมือจากชาวบ้าน แล้วก็ ทำด้วยใจจริงๆทั้งสองหมู่บ้านเลยนะคะ
เราก็มีความคิดว่า อยากจะให้เกิดจากความรู้สึกของคนในชุมชนนะคะ เป็นการเกิดจากความรู้สึกสำนึกรักบ้านเกิดนะคะ เพื่อที่จะให้การพัฒนาที่เราได้คิดเตรียมทำโครงการนี้เนี่ยให้มันเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะ
ค่ะก็ขอเชิญชวนสำหรับท่านใด ที่เข้ามาเที่ยวเยี่ยมชมในอุทยานและเขาค้างนอก ก็อยากเรียนเชิญให้เข้ามาเที่ยวในหมู่บ้านของเราทั้งสองหมู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมู่ 5 และหมู่ 6 นะคะ มีของดีๆในชุมชนของเรามากมายนะคะ อย่างเช่นหมู่ 5 ก็จะมีทั้งตลาดนัดนวัดวิถีนะคะ แล้วก็ขนมโบราณนะคะ ส่วนหมู่ 6 ก็จะเป็นสินค้าของฝากนะคะ เป็นสวนผลไม้ เป็นสวนศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ก็อยากเรียนเชิญท่านใดที่เข้ามาเที่ยวในชุมชนเราบ้างนะคะ
ค่ะสำหรับเมืองโบราณศรีเทพนะคะ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นมรดกโลก เราไม่อยากให้มรดกโลกเมืองไทยของเราเป็นมรดกโลกที่ นิ่งและตายตัวนะคะ เราอยากให้มรดกโลกของเรามีชีวิตชีวานะคะ ซึ่งชุมชนที่อยู่รอบอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพหรือเมืองโบราณศรีเทพนะคะเนาะเรามีอีก หลายๆสิ่งที่หลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยสัมผัสนะคะ โดยเฉพาะแบบวิถีชุมชนหรือวิถีชาวบ้านนะคะ อย่างเช่นประเพณีวัฒนธรรมนะคะ ที่เก่าแก่รวมไปถึงนะคะ การเลี้ยงวัวควายฝูงนะคะ แบบดั้งเดิมนะคะ และนอกจากนี้อีกหลายสิ่งหลายอย่างด้วยกันนะคะ ขนมโบราณอย่างเช่นขนมลูกโคนโยนเข้ากอไผ่นะคะ ขนมดาดกระทะนะคะ ขนมตาลสูตรโบราณนะคะ อาหารพื้นถิ่นก็มีอีกหลากหลายอย่างที่หลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่เคยได้ชิมหรือลิ้มลองนะคะ อย่างเช่นจอมหมูนะคะ หมกหน่อไม้ทอดนะคะ และอีกหลาย ๆ อย่างนะคะ ฉะนั้นอยากจะขอเชิญชวนนะคะสำหรับ นักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ รวมไปถึงพี่น้องบ้านเรานะคะ อยากให้ทุกท่าน กลับมาเที่ยวพื้นถิ่นนะคะในชุมชนบ้านเรานะคะ ความสำนึกรักบ้านเกิดจะเกิดขึ้นได้นะคะ ถ้าพวกเราทุกคนร่วมช่วยกันมาพัฒนาในชุมชนของเราเพื่อความยั่งยืนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสำราญนามจันทึก ปกติก็ชอบปลูกผักสวนครัวอยู่แล้วค่ะ ปลูกไว้กินในครัวเรือน ได้ลดต้นทุนได้เยอะเลยค่ะ แล้วก็แบ่งปันให้เพื่อนบ้านข้างเคียงได้กินด้วยค่ะ แต่มาพอผู้ใหญ่แต๋วลุนวง ผู้ใหญ่บ้านหมู่6มีแนวทางคิดพัฒนาในหมู่บ้าน ในเรื่องความสะอาดตามซอกซอยรณรงค์ให้ปลูกผัก 30 ชนิดจ้ะตามนโยบายของทางราชการ และให้ชาวบ้านออกมาทำความสะอาดด้วยความสมัครใจ บ้านเราถ้าเราไม่ทำก็ไม่สะอาด พวกเราก็เลยออกมาพัฒนาตามซอกซอย ตามแนวคิดของผู้ใหญ่บ้านทำให้ซอยสะอาดไม่มีขยะ แล้วก็มีผักด้วยได้แบ่งปันให้เพื่อน เหลือก็ขายไปค่ะ เยี่ยมจริงๆค่ะ ผู้ใหญ่บ้านบ้านฉัน เยี่ยมจริงๆค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายอนุชิตศรีวัฒนทรัพย์ครับอยู่หมู่ 6 บ้านบึงนาจารย์ครับตำบลศรีเทพ ประกอบอาชีพค้าขายครับ ทางหมู่บ้านของเรานะครับ ผู้ใหญ่ได้จัดกิจกรรมนะครับ ให้ชาวบ้านได้ร่วมกิจกรรมเป็นหมู่บ้านสะอาดสวยงามนะครับ ปลูกพืชผักสวนครัวไว้กินกันเอง หน้าบ้านหน้ามองนะครับ แล้วก็หมู่บ้านของเราเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวครับ แล้วก็เป็นมรดกโลกครับ อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวหมู่บ้านของเราครับ ได้มาจับจ่ายใช้สอยในหมู่บ้านครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสนธยาน้อยเจริญค่ะ อยู่บ้านบึงนาจารหมู่ 6 ตำบลศรีเทพค่ะ ตอนนี้ที่หมู่ 6 ของเราท่านผู้ใหญ่ก็มีกิจกรรมให้พวกเราร่วม 2 กิจกรรมก็คือซอยสะอาดแล้วก็ปลูกผัก 30 ชนิดค่ะ ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าผลพลอยได้จากกิจกรรมนี้ก็คือเราก็หมู่บ้านของเราก็สะอาดค่ะ แล้วก็มีผักไว้รับประทานเองในครัวเรือนค่ะ ซึ่งปกติหมู่บ้านของเราก็เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่แล้ว แล้วก็ กิจกรรมครั้งนี้ก็พวกเราก็ได้รับความสามัคคีร่วมมือกันจากท่านผู้นำและชาวบ้าน แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ที่มีกิจกรรมดีๆให้พวกเราได้ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ และอยากจะเชิญชวนทุกท่านให้มาเที่ยวชมหมู่บ้านของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสมยศไม่โศกค่ะ อยู่กลุ่ม 4 บ้านศรีเทพน้อยหมู่ 5 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสาวิตรีศรีคำพล เป็นประธานคุ้มของคุ้มที่ 6 ค่ะ ค่ะ ก็รู้สึกดีใจค่ะที่มีโครงการปลูกผัก 30 ชนิด กินเองในครัวเรือนหรือทำซุ้มคุ้มแต่ละคุ้ม ซึ่งทำให้ชาวบ้านของศรีเทพน้อยของหมู่บ้านของเราได้รวมกันหรือสามัคคีกัน สามารถนำผักแต่ละครัวเรือนมาปลูกที่คุ้มซุ้มคุ้มของเรา หรือแต่ละหมู่แต่ละครัวเรือนของเรา แต่ละคุ้มของเราคือถ้าเราจะมีผักอะไรเราสามารถนำมาปลูกรวมกินเอง พอมีผักอะไรเราก็สามารถมาเก็บกิน ซึ่งเราสามารถนำไปใช้ในการประกอบอาหารแต่ละครัวเรือนของเราค่ะ ซึ่งเวลาเราจะทำอะไรเราก็สามารถแบบนำมารวมกันได้ค่ะ
ค่ะ ก็รู้สึกยินดีที่ผู้ใหญ่พาทำโครงการปลูกผักเป็นคุ้มๆนะคะ ชาวบ้านก็มารวมตัวรวมใจกัน มีอะไรก็เอามาปลูกกัน อันไหนขาดอันไหนเหลือก็เอามาใส่กัน เอามาปลูกรวมกัน เอาไว้เก็บเพื่อไปประกอบอาหารในครัวเรือนของเราค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ